เปิดเพลง โอ้ มีหนทางนกพร้อมพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ยายกรเอ้ย มื้อนี้จะมาตัดกล้วย ขายหวีละ 30 บาทนะคะ วันนี้นะคะ
ไปหามาบูม
เออ
เก็บ โอ้ย คิววะ
พี่น้อง หวีใบใหญ่เลยนะเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หวีละตั้ง 20 หน่วย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง 18
เก้า สอง 18 หน่วย
18 หวีกก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เด้อ คุณยายมาเอาไปอันนี้เด้อ กินเด้อกล้วยหอมเด้อจ้ากล้วยหอม ยายสอนว่าสิบ่มไว้จักเครือหนึ่งสิพาคุณยายกิน บักตุ้มแม่พี่น้องพุ้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เป็นของมดแดงมันมีบ่
เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ก่อนนะคะ อากาศเย็นๆ ไหมพี่น้องนี่ เย็นคือเก่า หนาวคือเก่า ถอยหลังก็บ่ได้พี่น้อง เออ อ่ะ อยู่ในป่ากล้วยก็หกๆ เฮกๆ จังซี่เด้อพี่น้อง ยายกรบ่ได้ยกโซ่เลย ยัดเข้าถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยเลย <laughs> พุ้น <laughs> หวีบักใหญ่เลย กล้วยหอมบ่แม่นกล้วยตีบเด้อจ้ะ แล้วก็บ่แม่นกล้วยน้ำว้านำ เขาเอิ้นว่ากล้วยหอมนั่น เอาขยะออกเลยนั่น เออ น่ะ ฮังนก เพิ่นมาเฮ็ดนกใส่มีไข่บ่ล่ะ ยายกรว่าไง
บ่
ใส่ทั้งเบิดจักหวี หกหวี ทั้งพุ้นบ่หักอีกบ่เครือมันน่ะ นั่นบ่ได้เอาไม้มาค้ำไว้เครือนั่นน่ะ งามๆ ตัวนั้นหน่วยใหญ่งามนำ
อ๋อ ตัวพุ้นงามอยู่
นี่ยายสอนสิเอาหวีนี่ไว้สิสู่พี่น้องกิน โจมโทนบ่ล่ะ พันหญ้าพันยุงออก นี่บักนาวหน่วยใหญ่แล้ว ต้นนี้บักนาวใหญ่พี่น้อง นี่กล้วยเครือนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เครือบักใหญ่เลย ห่อไว้บักฮุ่งกระเด็น เอาไว้กิน มันหวานหวานเลยพี่น้อง เนื้อมันหลาย โอ้ย มึงมันขึ้นนี่ อุ้ย เดี๋ยวก่อนเอ้ย นี่ ขุดมันไปต้มกินอีกแน่ก่อนนี่ งอมันนี่ ต้นนี้มันหยังนี่ มันแนวนั้นคือกันต้นนี้พี่น้อง แต่คือปุ่นบ่เกิดเลย นี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นนี่ อุ้ย
โอ้ย สองต้นเอ้ย ต้นนี้
ทางหาขมุก เพิ่นใส่แกงใส่กระปูพี่น้อง เห็นอยู่แต่ขี้ดินมันแกน
แม่นบ่
แม่น นั่น ถืกบ่ ถืกหัวบ่
ได้เสียม
ยายกรมันสิฟันกกแคลงได้นี่ เพราะว่ามันสูงแฮงพี่น้อง เก็บเอาหน่วยมันไปแกงส้มดิ ใส่ปลาข่อ มันสิหักมาทางใดล่ะ ยายสอนอยู่ทางพี้
มันหักไปทางยายสอน
โอ้ย สิว่าจั่งซั่น <laughs> พอแล้วว่ามันหักมาทางยายสอน ยายสอนสิแล่นทัน มันงำบักนาว จักว่างำอีหยังอะ โลดขึ้นไปสูงจะแล้ว แต่แล้วขึ้นไปผุ้นเทิงๆ ปลูกผักสวนครัว เฮ้ย ทับเจ้าของซะเนาะ โอ้ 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 บักฮุ่งหักเอ้ย
กูอยากไป
เอ้ย เกือบถืกบักฮุ่ง ถืกแล้วต้นบักฮุ่งนั่น
เอาดอก
ครับ โอ้ย หลานเอิ้นละพี่น้องเอ้ย แค่นี้เด้อพี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อจ้าเด้อ ฮักและคิดถึงสุคน บ๊ายบายยายกร
บ๊ายบาย บ๊ายบาย